สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ต้นทุเรียนนะครับ2 ปีกว่าที่ออกลูกนะครับ วันนี้ก็เลยซื้อต้นทุเรียนจริง ๆนะครับ มาให้ลุงกรช่วยดู ก็เลยอยากจะรู้ว่าต้นที่ลุงกรปลูกนี่ครับ ต้นขนาดนี้ไหมครับ
จะต้นขนาดนี้แหละนะ เราก็ปลูกต้นเล็กๆขนาดนี้แหละ
ครับ
แต่ตอนนั้นเราจะเลือกต้นที่ว่ามันอายุน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะ
อายุน้อยกว่านี้นะครับ
ใช่แต่ต้นมันจะขนาดเนี้ยนะ
ครับ
เราก็ปลูกลงไป
ครับ
ธรรมดานี่แหละเราก็ดูแลธรรมดานี่แหละนะ
ครับ แล้วก็ปลูกลงไป ช่วงที่ดูแลนะครับ ช่วง1 ปีนะครับ มีปัญหาอะไรไหมครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ตรงนี้ดินมันเป็นหินนะมันต้องให้น้ำเพิ่มน้ำมากเป็น
นะครับ เห็นนะ
นิดนึงดูมันจะเป็นหินอย่างนี้นะ
ครับ
ข้างล่างมันเป็นพื้นหินเพราะว่าเราเอาหินจากในคลองมาทิ้ง
ครับ
แล้วหน้าดินเรามีน้อยเดียว นะครับเราเห็นว่ามันนั่นหน่อยเนี่ยมันก็จะโศกมันก็จะนะ มันโศกไม่ใช่โศกเพราะอะไรเราโศกเพราะมันแห้งน้ำ
ครับ
นะมันลูกมันก็โต พรุ่งนี้ตัดละ
อันนี้คือจากปากเจ้าของสวนเลย ทีนี้อยากจะรู้จริงๆว่า2 ปีกี่เดือนกันแน่ครับ
ตอนนี้มันก็ขยับมา4 เดือนละ 4เดือน
4 เดือน
จะ4 เดือนกว่าแล้วนะ
ครับ
ตอนมันออกดอกก็อยู่ประมาณ2 ปีปิ่มๆนะ
ครับ
พอ2 ปี 4 เดือนกว่าๆนี้ก็ได้ตัดลูก
ครับ อันนี้ตั้งใจจะไว้ลูกหรือว่าแค่ทดลองครับ
ไม่อยากจะเอาไว้เลย คือไม่ตั้งใจเอาไว้เลยแหละ
ครับ
นะ ต้นเนี้ยเพราะมันตอนแรกมันเล็กๆที่มันออกดอกแล้วออกดอกอีกต้นอื่นปิดดอกทิ้ง มันก็ปิดได้บ้างไม่ปิดได้บ้างแต่อันนี้ปิดเมื่อไหร่มันก็ออกปิดเมื่อไหร่ก็ออก
ครับ
นะ เราก็เลย พออยู่ๆก็ว่าปิดหมดแล้วมันเอ้ามันปิดลูกอยู่นี่นาก็เลยเด็ดก็ปิด คน
แสดงว่าจริงๆก็คือจะปิดเยอะกว่านี้ แต่ลุงพยายามปิดดอกทิ้ง
ใช่
แต่ก็ยังพยายามขึ้นอีกดอก
เขา ดอกก็ขึ้นอีกเห็นดอกขึ้นอีกเราก็ลองว่า ตรงนี้มันเป็นหินลองดูซิมันอยู่ได้ไหมตายก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะทำไอ้นั่นทำโรงพักทุเรียนเวลาต้นทุเรียนโต
ครับ
นะลูกมันจะเยอะเราจะทำที่เก็บลูกทุเรียนตรงนี้
ครับ
พัก เมื่อเวลาตัดมาก่อนจะขึ้นรถเราก็เลยเสี่ยงตายก็ช่างมันแต่มันก็ไม่ตาย
อืม
นี่แหละ ก็เลยเป็นข่าวฮือฮามันตรงนี้แหละ
ครับ
ถ้าดูกิ่งเดิมมันก็เล็กๆเองเนี่ย
ครับนี่ให้ดูกิ่งนะครับกิ่งเล็กมากเลยครับ
แต่กิ่งลูกมันก็เล็กๆกิ่งลูก
ซึ่งถ้าคนทั่วไปที่ปลูกแล้วไม่มีความรู้ ลุงก็ไม่แนะนำให้ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ คือถ้าความพร้อมเรื่องปุ๋ย
แต่นี่ด้วย ครับ
เรื่องน้ำหรือว่าเนี่ยไม่พร้อมเราก็จะเพิ่งไว้
ครับ
นะครับอันนี้เราคิดว่าเป็นต้นทดลองดู
ครับ
นะที่เอาไว้เขาก็ไว้ได้จริงๆตายเราก็ยังว่าตายก็ช่างมัน
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เราก็จะใช้ประโยชน์อย่างอื่น
ครับ
เพราะดินมันไม่พร้อม ข้างล่างมันเป็นแต่หิน
อืมฮะ
ครับนั่นแหละ
ที่เรายืนอยู่นี่หินเต็มเลยครับ
ครับ เอาจอบมาขุดได้เลยนี่ครับเอาเสียมมาขุดก็ได้ มีแต่หินทั้งนั้น นะครับมันจะทำให้เกิด เป็นดอกเร็วหรืออะไรเร็วก็อาจจะเป็นเพราะว่าหินมันอยู่ข้างล่างแล้วมันทำให้ ต้นทุเรียนโศกแล้วก็ออกดอก
ครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ความสมบูรณ์ของ ต้นของลูกเนี่ยเราก็พอมันออกดอกมีดอกมีลูกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ดูแลมันเป็นพิเศษนะครับคือว่าเราพ่นฮอร์โมนบำรุงใบบำรุงลูกมากกว่าเขาหน่อยนึงเพราะว่าต้นมันเล็ก
ครับ
ครับ ที่มันต้นเล็กๆ พอเราบำรุงมากๆต้นมันก็โตลูกมันก็โต
ใช่ลูกใหญ่มากครับ
ครับเนี่ยลูกนี้ก็อย่างต่ำก็7 โล
อันนี้ตัดได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วพรุ่งนี้ก็จะตัดละ
อย่างนี้เขาบอกว่าส่วนมากที่เขาไม่ไว้เขาบอกว่าเนื้อมันจะเป็นไอ้เข้อะ
เนื้อคือเปลือกมันจะหนา
เนี่ย
ครับ
เป็นธรรมดาของทุเรียนปี
ทุเรียนสาวทุเรียนเล็กอ่ะมันก็จะให้บางจิ้วเหมือนกับนั้นมันนี่ก็ไม่หนาเกินไปแต่มันก็ไม่บางมากเท่ากับไอ้ต้นทุเรียนต้นแก่
ครับ
นะ แต่มันก็โอเคแหละ มันไม่ได้เป็นเปลือกหนาหรือเปลือกไอ้หนามบานๆมันก็โอเคเพราะว่า พอมันเป็นลูกเราก็อยากจะดูแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยมันมากนิดนึงแต่มันก็ประมาณเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนแหละเราใส่ครั้งนึงแต่ยาฮอร์โมนเราก็พ่นใบพ่นอะไรเพื่อช่วยพยุงต้นมันเนาะคนทำทุเรียนก็รู้ว่าถ้าต้นเล็กออกลูกเนี่ย เราก็ดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าถ้าลองดูแลเหมือนต้น3 ปีกว่าๆเนี่ย มันอาจจะตายก็ได้
อืม
คือต้นลูกมันโตอาหารมันไม่พอก็เป็นธรรมดาแต่นี่เราต้นมันโตแล้วเนี่ยลูกมันเล็กต้นมันเล็ก ลูกมันโตแล้วเนี่ยเราก็ให้อาหารมันพร้อมมันอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินอย่างเงี้ยเหมือนกับเด็กมีอาหารพร้อม มันก็อ้วนมันก็ธรรมดาอย่างนี้แหละเนาะ ทีนี้ใครอยากจะ ให้2 ปีเป็นลูกเราก็บำรุงให้มันดีนะปีแรกปีสอง พอถึงเวลาฤดูการออกดอก นะเราก็ทิ้งให้มันโศก มันโศกแล้วมันก็ออกเองอะทุเรียนเล็กอะ
ทิ้งให้โศกโศกคือแบบไหนครับ
คือว่ามันขาดน้ำ นะฤดูกาลมันอะ มันขาดน้ำสักหน่อยนึงพอมันเหี่ยวๆอ่ะเขาเรียกมันโศก
อืม
เหี่ยวๆสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ค่อยๆลดน้ำหน่อยแล้วตามันก็จะออกมานะตาดอกมันก็จะออกมา
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องแต่งดอกพอตาดอกมันออกเราตามเราต้องการแล้วเนี่ยเราก็อัดน้ำให้ธรรมดาเลย นะต้นเล็กอ่ะเราก็ให้น้ำมันพอเดี๋ยวมันดอกมันก็โตที่เราก็จะเลือกว่าเอาดอกไหนไว้อะไรไหนไปได้
ครับอันนี้ก็คือลุงกรเป็นคนเลือกเองไหมครับว่าจะเอาดอกนี้ไว้
นะ โอ้ยจริงๆมันเลือกไม่เอาเลยแหละหนูเอ้ย <laughs> เพราะมันเล็กแต่นี้ว่าเราก็เห็นมันโตเราก็ลองทดลองดูว่ามันจะตายไหม
ครับ
ทุกคนก็ช่วยดูแลหน่อยเนาะว่ามันตายไหม2 ปีกว่าๆยังไม่ได้ถึง2 ปี 5 เดือนหรอก
ครับ อันนี้ผสมดอกเองหรือว่าธรรมชาติเลยครับ
นี่แหละ ต้นนี้ไม่ได้ผสมนะเพราะว่ามันไม่เราไม่อยากให้มันเป็น
ครับ
เขาเป็นเอง
อืม
นะไม่ได้ผสมแต่ต้นอื่นต้นใหญ่3 ปีเราผสมแต่ต้นนี้ละดอกมันปิดทำแถวนี้มันเต็มไปหมดอ่ะเราก็ปิดทิ้งปิดทิ้งบางทีก็นั่นก็เหลือก็ลองก็ทิ้งไว้ไม่ได้ผสมนะ
ครับ ครับ
ต้นอื่นผสมแต่ต้นเล็กนี่ไม่ได้ผสม
แสดงว่าต้นนี้ ดูแลพิเศษกว่าเพื่อนตั้งแต่รู้ว่าติดผล
ใช่ ใช่
ฮอร์โมนนี่สำคัญเลย
ใช่ฮอร์โมนทางใบเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วความชื้นทางดินปุ๋ยทางดินก็สำคัญนะ
ครับ
เพราะว่ามันต้นเล็กคือสำคัญตรงเห็นว่ามันเป็นต้นเล็ก ดูแลเป็นพิเศษนะแล้วที่เราปลูกก็ผมก็ไม่ได้ปลูกต้นใหญ่นะผมชอบปลูกต้นเล็กนะมันดูแลง่าย แล้วที่รากมันก็เจริญเติบโตได้สะดวกมันไม่คดไม่งอนะ
ครับ
ต้นก็ขนาดนี้แหละที่ผมปลูกนะ เนี่ย ทีนี้เราพอปลูกก็ผมก็ไม่ได้ปลูกทิ้งด้วย ไม่ได้ว่าเราจะปลูกแล้วจะคุมสแลมสแลมไม่มีคุมสักต้นนะ
ครับ
500-600 ต้นเนี่ยผมไม่คุมสแลมผมปลูกเดือนกันยา
กันยา
ทีนี้เดือนกันยาหน้าฝนมันเป็นฤดูฝนปีนั้นน่ะ แล้วตุลาอีกเกือบเดือนหนึ่งมันก็เป็นฝน
ครับ
คล้ายๆว่าอยู่ในฝนเนี่ยประมาณ2 เดือน นอกนั้นก็แล้งเลย แล้งก็ใบก็แดงๆบ้างอะไรบ้างทุเรียนปลูกใหม่นะเนาะ
ครับ
เราก็ให้น้ำ2 วันครั้งอะไรครั้งนี้เราก็ดูเป็นธรรมดา มันก็แล้วก็ฉีดฮอร์โมนช่วยทางใบมันก็โตขึ้นมามันก็โตเร็วนะ
แสดงว่าโซนนี้ปลูกที่หลังกับโซนบนเขา
อันนี้ ครับปลูกหลังเพราะว่า ตรงนี้ครั้งแรก มันที่มันต่ำ
ครับ
แล้วทีนี้ น้ำมันไม่พอใช้น้ำในคลองอ่ะ เราก็เลยขุดมาถมทีหลัง
ครับ
นะ ก็มีคนมาถามเหมือนกันวันนั้นเจ้าของรถที่เขาถมดินให้ เขาผมก็นั่งอยู่ทางโน้นหรอกเขาก็บอก ไม่เชื่อหรอกต้นนี้2 ปีฝ่าๆมันได้ลูกขนาดนี้มันต้องอายุมันก็ต้อง3 ปีเท่าข้างบน
ครับ
ทีนี้คนที่มาถมดินให้นี่เขาบอก2 ปีเขาบอกงั้นน่ะเพราะว่า รถหนูเองมาถมดินให้แก
ครับ
ต้นนู้นโตแล้วปีกว่าแล้วแกยังไม่ได้ปลูกเลยยังถมดินอยู่เลยแกก็บอกอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละแกก็เป็นพยานได้เพราะใช่เพราะแกเป็นคนมารับจ้างถมดินแกมี10
ก็เป็นการ confirm
ล้อมา
ครับ
เอาดินในคลองมาขึ้นมาถมให้
อันนี้ลูกใหญ่มากเลยครับประมาณกี่กิโลได้ครับ
นั่นแหละ อันนี้อย่างผมว่ามันอยู่ประมาณ8 โลนะตรงนี้ 8 โล
8 โลนะครับ
ต้นนี้ก็อยู่ลูกนี้ก็อยู่ประมาณ6 โล
ครับ
ถ้า2 ลูกนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าลูกละ5 โลฝ่า
ก็คือพรุ่งนี้ก็คือจะตัดหมดเลย
ๆครับจะตัดหมดเลย
อันนี้มีคนจองหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็อยาก จองหมดแล้วก็อยากจะดูเหมือนกันต้นเล็ก เราตัดครั้งเดียวหมดเลยเนี่ย มันจะโทรมไหม
ครับ
ตรงนี้
ก็เดี๋ยวต้องเรามาต้องมาดู
ทดลองอีกครั้งหนึ่งทดลองอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกรอบ
ครับ
ใช่เพราะว่าปกติทุเรียนน่ะ ต้นใหญ่ต้นเล็กกันเลยเหมือนกันถ้าดกลูกดกดกดกเนี่ยเราตัดแล้วมันจะช็อก
อืม
ตอนนี้ถือว่าถ้ามันอยู่เราก็ดูแลมันไปแต่ถ้ามันช็อกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะทำที่เก็บทุเรียน
ครับ
เนี่ยจึงเป็นสถานที่ทดลองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะทีนี้เราก็ยังดูว่าถ้าหากตัดแล้วเนี่ย ผมจะลองใช้ดูอีกว่าพวก My Power Set เนี่ย My Power Plus เนี่ยของตระกูล PSK เขาเนี่ยจะสามารถไม่ให้ต้น ทุเรียน2 ปี เป็นลูก แล้วทีนี้ก็ตัดแล้วมันจะโทรมไหม ถ้าหากว่า2 ปีเป็นลูก ลูกใหญ่ๆ แล้วพอตัดพร้อมกันหมดเนี่ยมันไม่โทรม พวก ชาวสวนทุกคนก็ไม่ต้องไปตกใจฮะใช้ของเขาเถอะครับมันคุ้มมันถูกแล้วก็สามารถไม่ให้ต้นทุเรียนเล็กโทรมได้เนี่ยถ้าเราจะดูก็ดูอีกครั้งตรงนี้
ครับ
นะเอาโอเคแค่นี้แหละ
โอเคอีกคำถามหนึ่ง30 ปีที่ปลูกมาฮะต้นทุเรียนปกติ2 ปีโตขนาดนี้ไหมครับ
โตเท่านี้ก็มีแต่ไม่เคยเอาลูกไว้
ครับ อืม
ครับ นี่แหละ
โอเค เราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงกรมากๆเลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีคำถามแล้วปรึกษาลุงกรก็
โอเคครับ
ยินดีให้คำแนะนำเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงกร